สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวัน อังคารที่ 30 มิถุนายนนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งเช้านี้มาลุ้นกันครับ เปิดที่บวกครับ 41908 ครับ 41908 นะครับ สำหรับ เมื่อวานตองครับ เมื่อวานตอง 1 จะเหลือไหมเนี่ย ห่วง 1 เหมือนกันเนี่ย นะครับห่วง 1 เหมือนกัน <laughs> ห่วง 1 จริงๆครับแต่เช้านี้เด่นสุดที่ผมจับได้ผมคิดจะเมื่อวาน 1 เมื่อวานน่าจะยังเหลือเนี่ยผมชอบ 1 ครับและผมคิดว่า 1 น่าจะมากับ 2 ครับวิ่งบนรูดล่าง 1 ครับไล่ความน่าจะเป็น1ก็โอกาสปิดตัวเปิดเป็นไม่ได้เพราะเมื่อวานเขาเอาตัวเปิดมาปิดนะครับเมื่อวานเอาท้าย 6 ท้าย 8 ท้าย 8 ท้าย 6 มาเป็นตัวปิด ก็วันนี้ท้าย 9 ท้าย 8 หรือ 9889 มาไงเอาตัวที่ผมเจาะไว้ก่อนแล้วกันครับเด่นสุด 1 ครับวิ่งบนรูดล่าง 1 นะครับ 12 จับที่บวกครับ 1201 ครับ 1201 7261 8271 มาศูนย์เข้าไปครับผมมาศูนย์เข้าไปแถม 9889 ไป 1 หางครับ กลัวตัวเปิดมาเหมือนกันนะครับแถม 8998 ไป 1 หางนะครับเนาะ3ตัวใครเล่น3ตัวเอา0ไปมัดนะครับเล่น3กลับ6กลับนะครับยังไงลองดูครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานเด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ 11 โมงไม่เกิน 10 นาทีรู้ผลครับ